สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ด่านศุลกากรกระบี่ค่ะ สำนักงานของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาราชการโดยไม่มีพักเที่ยง ทั้งนี้ผู้เข้ารับบริการสามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์กระบี่ Custom House หรือ Line OA กระบี่ Custom House และสามารถเข้ารับบริการผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่กรมศุลกากรได้จัดทำขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ด่านศุลกากรกระบี่ของเรานะคะ เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ เราก็ได้จัดพื้นที่สูบบุหรี่ไว้ให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการนะคะ โดยพื้นที่สูบบุหรี่ของเรานั้นแยกจากตัวอาคาร โดยทำให้ไม่กระทบต่อสุขภาพของผู้อื่นค่ะ สำนักงานของเราตั้งอยู่ใจกลางเมืองกระบี่นะคะ สามารถเข้าถึงได้โดยระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งรถสาธารณะและท่าเรือสาธารณะค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการที่จอดรถสำหรับผู้เข้ารับบริการที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาเองด้วยค่ะ และเรายังมีบริการสำรองที่จอดล่วงหน้านะคะสำหรับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษด้วยค่ะ ด่านศุลกากรกระบี่ของเรานะคะคำนึงถึงผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะคะ โดยเรามีทางลาดและราวจับนะคะ มีป้ายบอกที่ชัดเจน สามารถให้บริการผู้ที่ใช้รถเข็นนะคะ ผ่านเข้าสู่สำนักงานได้อย่างสะดวกค่ะ เรามีป้ายหรือว่าสติกเกอร์นะคะ สัญลักษณ์บอกจุดอันตรายต่างๆนะคะ เช่นทางต่างระดับนี้ด้วยค่ะ ซึ่งแสดงไว้อย่างชัดเจนในทุกๆจุดค่ะ ค่ะ และเมื่อมาถึงสำนักงานของเรานะคะ เราก็มีการจัดระบบการให้บริการนะคะ อย่างเป็นระเบียบแล้วก็ สะดวกรวดเร็วลดขั้นตอนค่ะ โดยเรามีป้ายบอกทิศทางจุดรับบริการต่างๆ ไว้อย่างชัดเจนค่ะ ผู้ที่มาติดต่อที่ด่านศุลกากรกระบี่นะคะ สามารถติดต่อเบื้องต้นได้ที่แผนกติดต่อสอบถามของเราค่ะ เพื่อรับบัตรคิวนะคะ หรือแจ้งเจ้าหน้าที่สำหรับการนัดหมายล่วงหน้าที่ได้ทำการนัดหมายไว้แล้ว เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลท่านได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมจุดพักคอยนะคะ ซึ่งเป็นจุดรับบริการของเราด้วยค่ะ จุดนี้ก็จะมีความโล่งโปร่งไม่แออัดนะคะ และมีแสงสว่างส่องถึงอย่างเพียงพอค่ะทำให้ผู้เข้ารับบริการได้รับความสะดวกสบายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีบริการน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์ตลอดจนหน้ากากอนามัยนะคะ ไว้สำหรับทุกท่านที่มาใช้บริการกับเราด้วยค่ะ สำหรับด่านศุลกากรกระบี่นะคะ เรามีป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ กระบว การดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับพิธีการศุลกากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าทางไปรษณีย์ระหว่างประเทศ หรือการนำเข้าเรือสำราญนะคะ ซึ่งเป็นการนำเข้าชั่วคราวค่ะ และเราก็ยังได้อำนวยความสะดวกนะคะ ให้แก่ผู้เข้ารับบริการ โดยการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น อุปกรณ์สำนักงานนะคะ หรือเอกสารแล้วก็แบบฟอร์มต่างๆนะคะ ให้สามารถเข้าถึงแล้วก็เอื้อมจับได้สะดวกนะคะ และก็สามารถมีพื้นที่ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็วค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ด่านศุลกากรกระบี่ของเรานะคะ ยังให้บริการห้องน้ำนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะอนามัยสะอาด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดคอยดูแลนะคะ โดยเราแยกเป็นชายหญิงนะคะ ห้องน้ำของเรามีบริการมี อุปกรณ์ล้างมือ มีกระดาษทิชชู่พร้อมเรียบร้อยค่ะ และเรายังมีห้องน้ำนะคะสำหรับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอีกด้วยค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีราวจับให้นะคะ และก็จะมีปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับกรณีที่ผู้ใช้บริการต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เมื่อกดปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสัญญาณเสียงและสัญญาณไฟนะคะ ค่ะ ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การเข้ารับบริการณด่านศุลกากรกระบี่แห่งนี้ค่ะ เราก็ได้ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ให้คะแนนความพึงพอใจในการรับบริการของเราด้วยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงสแกน QR code นี้นะคะ หรือจะทำผ่านช่องทาง Line OA กระบี่ Custom House ก็ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเกณฑ์ด้านกายภาพนะคะ ที่ด่านศุลกากรกระบี่ได้จัดทำขึ้นได้ดำเนินการขึ้นนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมกับการก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ